ในช่วงต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมแฟนๆอนิเมะแล้วก็มังงะชื่อดังนะคะอย่างดราก้อนบอลก็ต้องพบกับข่าวเศร้าค่ะคุณผู้ชมเมื่อวงการมังงะญี่ปุ่นนะคะได้สูญเสียอาจารย์โทริยามะอากิระค่ะศิลปินนักวาดชื่อดังนะคะเจ้าของผลงานอมตะอย่างดราก้อนบอลแล้วก็ด็อกเตอร์สลัมกับหนูน้อยอาราเล่ไปเมื่อวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดด้วยอาการเลือดคั่งในสมองเฉียบพลันนะคะโดยอาจารย์โทริยามะนั้นจากไปด้วยวัย หกสิบแปด ปีค่ะเล่าถึงประวัติของอาจารย์โทริยามะให้คุณผู้ชมฟังก่อนนะคะโทริยามะอากิระเกิดเมื่อวันที่ห้าเมษายนพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปดที่จังหวัดไอจินะคะซึ่งตัวอาจารย์เองเนี่ยก็มีความหลงไหลในการวาดภาพมาตั้งแต่เด็กเลยทีเดียวนะคะอาจจะมีเอ็นเอียงไปสนใจงานภาพยนตร์บ้างแต่สุดท้ายแล้วอาจารย์โทริยามะก็ตัดสินใจเข้าเรียนที่โรงเรียนเทคนิคในนาโกย่าค่ะเพื่อศึกษาการออกแบบแล้วก็ทำงานตำแหน่งนักออกแบบกราฟิกที่บริษัทโฆษณาขนาดเล็กในนาโกย่านะคะทำอยู่ประมาณสองปีครึ่งค่ะคุณผู้ชมก็ลาออกนะจนสุดท้ายชีวิตของอาจารย์โทริยามะก็พลิกผันหลังจากการเข้าประกวดอย่าง Jump Award นะคะแล้วก็ได้ตีพิมพ์มังงะเรื่อง Wonder Island เป็นครั้งแรกในนิตยสาร Weekly Shonen Jump ฉบับที่ ห้าสิบสอง ในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะคะหลังจากผลงานตีพิมพ์ครั้งแรกเขาก็พยายามเสนอโปรเจกต์ใหม่ๆอยู่หลายโปรเจกต์แต่ก็ถูกปฏิเสธนะคะจนในที่สุดแล้วค่ะปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม อาจารย์โทริยามะก็สามารถที่จะสร้างชื่อเสียงได้เป็นครั้งแรกนะคะคุณผู้ชมกับผลงานด็อกเตอร์สลัมกับหนูน้อยอาลาเล่นะคะแล้วก็แต่งงานกับอาจารย์คาโตโยชิมิค่ะนักวาดโชโจมังงะนะคะแต่ความสำเร็จของอาจารย์โทริยามะนั้นไม่ได้หยุดลงแค่นี้ค่ะคุณผู้ชมเพราะเขากลับมาประสบความสำเร็จอย่างก้าวกระโดดซึ่งเรียกว่าเป็นยุคทองของอาจารย์โทริยามะเลยก็ว่าได้กับผลงานเรื่อง Dragon Ball ในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะคะโดยตลอด สิบเอ็ด ปีที่เขาเขียนมังงะเรื่องนี้นั้นเขาเขียนไปทั้งหมด ห้าร้อยสิบเก้า ตอนนะคะรวมทั้งหมด สี่สิบสอง เล่มด้วยกันนะคะแล้วก็นำมาสู่การสร้างแอนิเมชันซึ่งเป็นที่ประสบความสำเร็จแล้วก็สร้างความสุขให้กับแฟนๆทั่วโลกนะคะนอกจากความสำเร็จในเรื่องของมังงะนะคะแล้วก็แอนิเมชันแล้วอาจารย์โทริยามะเนี่ยยังได้ออกแบบตัวละครในวิดีโอเกมต่างๆอีกด้วยนะคะคุณผู้ชมและแม้จะผ่านระยะเวลามาหลายสิบปีนะคะหลังจากประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามอย่างผลงานดราก้อนบอลก็ตามนะคะอาจารย์โทริยามะก็ยังคงทำงานในวงการมังงะไม่มีหยุดนะคะโดยเขาได้สร้างมังงะวันช็อตเรื่องใหม่ที่มีชื่อว่ากินโทคินะคะวางจำหน่ายในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้า พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะคะแล้วก็ความสุดยอดของอาจารย์โทริยามะเนี่ยไม่ได้มีเพียงแค่งานเขียนการ์ตูนเท่านั้นแต่เขายังได้ออกแบบโมเดลจำลองนะคะคุณผู้ชมรวมถึงรถยนต์ไฟฟ้าด้วยนะคะในปีพศสองพัน ห้าร้อยสี่สิบแปด ด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าอาจารย์โทริยามะเนี่ยจะจากไปแล้วนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าเชื่อได้เลยว่าผลงานดราก้อนบอลของเขาเนี่ยจะยังคงเป็นที่ตราตรึงนะคะ แล้วก็ยังเป็นตำนานที่งดงาม และเป็นที่ระลึกของแฟนๆไปตลอดอย่างแน่นอนเลยค่ะ